ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ กับคุณครูจักรพงศ์นะครับ ในคาบเรียนนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนนะครับ เนื้อหาครั้งที่แล้วก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนสมบัตินะครับของวัสดุนะครับ อย่างที่ 4 ไปก็คือในเรื่องของการนำไฟฟ้าของวัสดุนะครับ วัสดุแต่ละชนิดในนั้นเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติการนำไฟฟ้าแตกต่างกันนะครับ วัสดุใดก็ตามที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลผ่านตัวมันเองได้นะครับ เราจะเรียกมันว่าตัวนำไฟฟ้าอีกทีนะ วัสดุใดก็ตามที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับไหลผ่านตัวมันได้นะครับ เราจะเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ส่วนวัสดุใดก็ตามที่ไม่ยอม ให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เลยนะครับ เราจะเรียกมันว่าฉนวนไฟฟ้า อย่างในรูปเนี่ยในรูปนี้ก็คือสายไฟนะครับ ข้างในสายไฟนะครับจะมีโลหะนะครับ สีออกส้มๆแดงๆเนี่ยเราเรียกว่าอะไร โลหะนี้เรียกว่าอะไร ใช่ถูกต้อง
ทองแดงครับ ทองแดงทองแดงครับ
ทองแดงถูกต้องครับ ถูกต้องครับสายไหมเมื่อกี้ตอบถูกด้วยนะครับ ถึงแม้ลืมเปิดไมค์ก็ตามนะ ครูอ่านปากเอานะครับ เก่งมากครับทองแดงนะครับ ส่วนนะครับข้างนอกที่หุ้มทองแดงไว้เนี่ยนะครับนะมันจะเป็นพวกฉนวนไฟฟ้านะครับ ในที่นี้ก็จะทำจากพลาสติกนะ มีหลายอย่างนะครับที่เป็นฉนวนไฟฟ้าอย่างเช่นพวกกระดาษไม้แก้วพลาสติก พวกนี้ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับครั้งที่แล้วคุณครูก็ให้ดูคลิปการทดลองการนำไฟฟ้านะครับของวัสดุประเภทต่างๆไปนะครับนักเรียนก็คงจำได้เนาะนะคุณครูทวนเนื้อหาครั้งที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะขึ้นเรื่องต่อไปนะครับนะคือวันนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะครับ เราเรียนสมบัติของวัสดุมาแล้ว4อย่างเนาะความแข็ง ความยืดหยุ่น การนำความร้อน การนำไฟฟ้า4อย่างนะครับฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะเลือกเอาวัสดุใดก็ตามเนี่ยมาทำเป็นของเล่นหรือของใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราจำเป็นต้องคำนึงถึงการใช้ประโยชน์นะครับและก็สมบัติของวัสดุมันเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช้งานให้ได้เหมาะสมเพื่อมันจะได้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยสูงที่สุดนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นล้อรถยนต์ล้อรถยนต์เนี่ยควรจะทำมาจากวัสดุอะไรครับ
ยางค่ะ
ยางครับ
ต้องครับทำจากยางเพราะอะไรทำไมถึง
สามารถทำเป็นกระถางต้นไม้ได้ค่ะ
เพราะอะไรน้ำสายไหม
สามารถทำเป็นกระถางต้นไม้ได้ค่ะ
ไปทำกระถางต้นไม้ก็ได้เอามาทำยางรถยนต์ก็ได้นะครับนะล้อรถยนต์เนี่ยทำไมถึงต้องใช้ยางมาทำล้อรถยนต์ครับ
เพราะยางมันมีพัสดุความยืดหยุ่น
ถูกต้องครับมาริโอหรือเปล่าที่ตอบน่ะ
ผมตอบครับ ผมตอบครับ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ผมตอบครับ
โอเคโอเค
มาริโอครับ
ถูกนะครับมาริโอเนาะนะเพราะว่านะครับ ล้อรถยนต์เนี่ยนะครับทำไมต้องทำจากยางเพราะยางมันมีสมบัติความยืดหยุ่นนั่นเองนะครับเวลาขับไปที่ถนนเนี่ยมันก็จะได้ไม่กระด้างไม่เด้งนะครับนะ อ่ะ เรามาดู นะสมบัติแรกนะครับการใช้ประโยชน์นะครับจากความแข็งของวัสดุกันนะครับวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความแข็งที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราต้องเลือกใช้นะครับประโยชน์จากสมบัติของความแข็งวัสดุเนี่ยนะครับให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อ เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนะอ่ะอย่างแรกคือโลหะนะครับโลหะเนี่ยลักษณะเด่นของมันเนี่ยมันมีความแข็ง
เปิด
ทนทานแข็งแรงเราจึงนิยมเอาโลหะเนี่ยมาทำเป็นโครงสร้างต่างๆนะครับอย่างเช่นโครงสร้างอาคารประตูรั้วหรือแม้แต่รถยนต์เด็กๆลองคิดดูครับถ้ารถยนต์ไม่ทำจากโลหะ ทำจากกระดาษเป็นยังไง เราเอามือไปเท้าทีนึงเอามือไปวางทีนึงเป็นไงครับ
พัง น้ำ พัง
พังใช่นะมันไม่มีความแข็งเลยนะครับความแข็งมันต่ำมากนะครับเช่นเดียวกันโครงสร้างอาคารนะครับนะมันก็ต้องทำด้วยโลหะนะทำจากเหล็กพวกนี้นะบ้านที่เราอาศัยอยู่นะครับหรือแม้แต่ประตูรั้วนะครับนะครูมั่นใจว่าประตูรั้วบ้านเธอแทบทุกคนเนี่ยจะต้องทำจากเหล็ก หรือว่าโลหะจริงไหม นะเอาง่ายๆเนี่ยหน้าต่างของสายไหมก็ได้เนี่ยเห็นไหมมีเหล็กดัดติดอยู่เห็นไหมครับข้างๆนะก็ต้องทำจากเหล็กนะครับเพราะ วัตถุประสงค์ในการใช้งานคือ ต้องการความแข็ง นะที่ค่อนข้างมากนะเราจึงเลือกใช้โลหะ แต่บางอย่างนะครับเราไม่ต้องการความแข็งมากนะเราต้องการความสวยงามด้วยนะครับเราจึงใช้ไม้มาทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านเรานะครับอย่างเช่นมาทำโต๊ะทำประตูทำตู้ทำเก้าอี้ นะครับพวกนี้นะครับนะเราก็ใช้ไม้มาทำเพราะว่ามันมีความสวยงามมากกว่าโลหะนะครับแต่มันก็ยังมีความแข็งเหมือนกันแต่ถามว่าแข็งสู้โลหะได้ไหม อะไรแข็งกว่ากันไม้กับโลหะ
โลหะค่ะ
โลหะครับ
ได้โลหะแข็งกว่านะครับแต่การใช้งานมันนะมันหนักกว่าไม้นะครับนะมันใช้งานแล้วมันเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยอยู่ในบ้านเนี่ยมันไม่สวย นะครับ ต่อมาอิฐนะอิฐก็มีความแข็งนะครับเราจึงนิยมมันเอามาทำเป็นผนังทำเป็นรั้วบ้านนะครับทำเป็นอาคารทำเป็นตึกที่พวกเธออาศัยอยู่นี่แหละ นะ เราก็ใช้อิฐมาทำนะครับหรือว่าใช้ปูนนะ อ่ะต่อมาการใช้ประโยชน์จากสมบัติวัสดุอย่างที่2นะครับนะ ก็คือการใช้ประโยชน์จาก ความยืดหยุ่นนะของวัสดุนะครับ คุณสมบัตินะสมบัติของความยืดหยุ่นของวัสดุเนี่ยนะครับก็คือวัสดุใดก็ตามที่มีความยืดหยุ่นเนี่ยเมื่อมันถูกแรงกระทำรูปร่างมันจะเปลี่ยนไปนะครับแต่พอหมดแรงกระทำมันก็จะกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้นะครับเรานิยมนะครับเอามาทำเครื่องใช้ต่างๆนะอย่างเช่นพวกฟองน้ำฟองน้ำมีความยืดหยุ่นค่อนข้างดีแล้วก็นุ่มเราจึงนิยมเอามาทำเป็นพวกโซฟา ถูกไหมทำเป็นเก้าอี้นะครับหรือว่าทำเป็นเบาะรถยนต์พวกนี้นะนั่งแล้วก็เป็นไงสบายเนาะนิ่มนะครับนะมีความยืดหยุ่นนะเราจึงนิยมเอามาทำพวกนี้หรือบางทีที่นอนบางคนก็ทำจากฟองน้ำจริงไหมที่นอนเด็กนะครับก็ทำจากฟองน้ำก็มีนะ อ่ะต่อมา ยางนะครับยางก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับเราจึงนิยมเอายางเนี่ยมาทำเป็นยางรัดของสายรัดของยางมัดผมนะครับหรืออุปกรณ์นะครับ ที่ช่วยในการเปิดฝาขวดอย่างเงี้ยมันก็จะยืดหยุ่นนะครับขยายหรือว่าหดตามขนาดฝาขวดได้หรือแม้แต่มันหน้าไม้ปิงปองเนี่ยนะหน้าไม้เทเบิลเทนนิสเนี่ยนะครับก็ทำจากยางนะเพื่อมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะเธอลองคิดสินะครับถ้ายางมัดผมของเธอไม่ทำจากยางทำจากโลหะแทนเป็นยังไงมัดผมเธอได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แน่นอนนะครับนะหนักหัวอีกต่างหากนะ อ่ะต่อมา การใช้ประโยชน์จากการนำความร้อนของวัสดุนะครับอย่างที่3เนาะนะอ่ะการนำความร้อนของวัสดุเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับนะเราจะนำมาใช้ นะ เกี่ยวข้องกับความร้อนคุณครูขอปิดไมค์ก่อนนะเสียงลมพัดลมใครเข้า อ่ะ การใช้ประโยชน์จากการนำความร้อนของวัสดุนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นจะต้องใช้ความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น เครื่องใช้ในครัว นะอย่างเช่นในรูปเลยครับหม้อกระทะพวกนี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้วัสดุนะที่สามารถนำความร้อนได้นะครับหม้อส่วนใหญ่ก็จะทำจากเหล็กอลูมิเนียมสแตนเลสพวกนี้นะครับเพื่อนำความร้อนเนี่ยจากแก๊สเนี่ยจากเตาเนี่ยนะครับมาสู่อาหารให้อาหารเนี่ยมันสุกเราก็จะปรุงอาหารได้นะแต่นะครับสังเกตไหมด้ามจับต่างๆเนี่ยหูจับต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องทำจากฉนวนความร้อนเพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยนะครับมันเป็นไงครับวิ่งเข้ามาหามือเราไม่งั้นมือเราเป็นไงจับได้ไหม ไม่ได้นะพองเลยครับเหมือนที่ครูยกตัวอย่างหม้อบ้านครูให้นักเรียนดูไปนะครับเมื่อตอนที่คุณครูสอนเรื่องการนำความร้อนของวัสดุนักเรียนคงจะจำได้กันนะครับ อ่ะต่อมานะครับ นี่ในรูปนี่บ้านใครมีบ้างครับ ถุงมือกันความร้อนแบบนี้
ไม่มี
สายไหมมีเนาะ ใครมี
ไม่มี
บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะครับ อย่างเช่นนักเรียนจะหยิบจับหม้อหรือจับของร้อนเนี่ยนักเรียนใช้มือเปล่าหยิบได้ไหมจับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้น้ำพองแน่นอนนะครับนักเรียนจะต้องจำเป็นจะต้องใช้วัสดุที่มันไม่นำความร้อนหรือเรียกว่าเป็นฉนวนความร้อนนะครับนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ได้แก่พวกนะถุงมือกันความร้อนที่ทำมาจากผ้าหรือทำมาจากยางนะครับพวกนี้นะบางคนบ้างบางคนไม่มีถุงมือตรงนี้ก็จะใช้ผ้าต่างๆเนี่ยนะครับมาป้องกันนะครับ เวลาจับหม้อก็เอาผ้ารองก่อนนะแล้วก็จับที่ผ้านะครับมันจะป้องกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยถ่ายโอนจาก เหล็กหรือจากสแตนเลสหรือจากหม้อเนี่ยเข้าสู่มือเรานั่นเองนะ อ่ะอย่างสุดท้ายแล้ว นะครับการใช้ประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุนะครับแน่นอนล่ะนะ ในรูปครับปลั๊กไฟถ้าเธอสังเกตปลั๊กไฟนะครับตรงที่จับจะทำจากพลาสติกหรือไม่ก็ยางนะครับเพราะมันเป็นฉนวนไฟฟ้าป้องกันอะไรครับไฟฟ้าไหลเข้าสู่มือเรา
ดุ
นะส่วนขาเสียบเนี่ยนะ ปลั๊กเนี่ยขาเสียบของปลั๊กเนี่ยจะทำจากโลหะ เพื่อมันจะได้นำไฟฟ้าเข้าไปได้ถูกไหมครับและข้างในสายไฟเนี่ยก็จะทำจากทองแดงนะครับกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งจากอะไรครับจากเต้าเสียบเนี่ยนะครับวิ่งเข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้นะครับเวลาจับปลั๊กไฟนะนักเรียนนะครับนักเรียนต้องจับตรงบริเวณที่จับนะครับนะอย่าไปจับตรงบริเวณ สายไฟแล้วก็ดึงออกนะครับบางทีสายไฟข้างในมันอาจจะขาดได้แล้วก็เป็นอันตรายได้นะครับนะนักเรียนต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะพวกปลั๊กพัดลมพวกนี้ นะ ครูเห็นหลายคนเลยนะครับเวลาจะดึงปลั๊กพัดลมออกเนี่ยไม่ยอมจับบริเวณที่จับหรอกนะครับดึงสายกระตุกดึงออกเลยนะครับอันตรายนะสายไฟอาจจะขาดได้นะครับตรงนี้นะ อ่ะสรุปนะครับ วันนี้นะครับก็คือเราเรียนเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์นะครับ จาก สมบัติของวัสดุต่างๆนะครับวัสดุแต่ละวัสดุนั้นจะมีสมบัตินะครับเฉพาะตัวนะครับฉะนั้นในการเลือกใช้งานเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลือกวัสดุที่เหมาะสมกับการใช้งานแต่ละประเภทให้ถูกต้องนะครับอย่างเช่น การใช้ประโยชน์จากความแข็งของวัสดุนะครับในการสร้างบ้านนะครับทำรั้วทำอะไรพวกนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องอาศัยความแข็งนะครับเราจึงใช้โลหะนะครับมาทำ นะหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่นักเรียนต้องการความแข็งนะครับนะเราใช้ไม้นะครับ ใช้อิฐเนี่ยนะครับมาทำผนังรั้วผนังอะไร สองการใช้ประโยชน์จากความยืดหยุ่นของวัสดุเนี่ยนะครับนะเราก็ ใช้พวกฟองน้ำนะครับมาทำเป็น เบาะโซฟาเบาะชุดรับแขกนะครับหรือมาทำเป็น หรือทำเป็นที่นอนก็ได้เพราะฟองน้ำมีความยืดหยุ่นและนุ่ม
เรียนของ
นะ
หมา
ผมไม่มีใครนะที่นอนทำจากโลหะมีไหม
ต้องอะไร
ไม่มี
ไม่มีเนาะนะ ถ้าเธอที่นอนเธอทำจากโลหะนอนสบายไหมครับ
ไม่สบายครับปวดหลังเลยดิครู
ไม่สบายนะปวดหลังแน่นอนนะครับ อ่ะต่อมาครับการนำความร้อนนะครับการนำความร้อนนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็น อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในครัวนะครับอย่างเช่นหม้อกับกระทะพวกนี้จำเป็นจะต้องใช้วัสดุที่ มีความสามารถในการนำความร้อนได้แก่พวกเหล็กอลูมิเนียมสแตนเลสพวกนี้นะครับมีหม้อบ้านใครทำจากไม้บ้างไหม
ไม่มีครับ
<laughs> ถ้าเธอทำผ้าหม้อหรือกระทะบ้านเธอทำจากไม้เอาไปตั้งไฟเป็นยังไง <laughs> ได้กินไหม
โดนเผา
ได้กินไหมกับข้าวไม่ได้กินแน่นอนนะหม้อไหม้ก่อนเลยนะฉะนั้นเธอต้องเลือกใช้วัสดุให้ถูกต้อง
ไม่ได้กินครับ ไม่
อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับการใช้ประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุนะครับตรงนี้เนี่ย สิ่งที่จะเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับก็ต้องทำจากโลหะต่างๆนะส่วนนะครับ
ไม่โดน
ส่วนพวก ที่จับหรือที่หุ้มสายไฟพวกนี้เราจะต้องทำจากฉนวนไฟฟ้า นะครับอ่ะโอเคนะวันนี้ก็จบแล้วนะเรื่องการใช้ประโยชน์จากสมบัตินะครับต่างๆของวัสดุนะอ่ะใครมีคำถามอะไรไหมลูกถามคุณครูได้เลยครับ
แพงแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีไหมพัชระมีไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีครับ กนกพรมีคำถามอะไรไหม
มีเลยนะไอ้จะไม่เชื่อ
วิภาพรมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วนะครับก็เดี๋ยวคุณครูก็จบนะการสอนวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูทิ้งใบงานไว้ให้เหมือนเดิมนะครับคุณครูเน้นย้ำอีกทีนะครับใบงานของคุณครูกรุณาเขียนชื่อด้วย อีกทีนะเขียนชื่อด้วยบางคนเนี่ยใช้โปรแกรมนะครับ พิมพ์เข้ามาในรูปใบงานครูครูไม่ว่าลูกทำได้นะครับนะแต่เธอต้องใส่ชื่อเธอมาด้วยเพราะเวลาครูตรวจงานแล้วครูไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อของใครเข้าใจไหมครับถึงแม้เธอจะลืมใส่ชั้นมาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณครูรู้ว่าเธออยู่ชั้นไหนอยู่ห้องไหนนะครับโอเคนะทุกคนนะอย่าลืมนะครับตรงนี้ครูเน้นย้ำนะครับและอีกอย่างหนึ่งคนที่เข้าเรียนซูมนะครับก็กรุณาทำใบงานส่งครูด้วยนะครับไม่ใช่เข้าเรียนอย่างเดียวนะทำส่งคุณครูด้วยแต่ใครไม่ได้เข้านะครับหรือว่า ไม่สะดวกช่วงเวลานะครับนะผู้ปกครองใช้โทรศัพท์อย่างเงี้ยก็มาดูย้อนหลังได้เดี๋ยวคุณครูอัดวิดีโอไว้ให้นะครับอ่ะฉะนั้นนะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับโอเคครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับคุณครู
โอเค